สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะเสริมหลักสิบล่างให้อีกหนึ่งสูตรนะคะ สูตรหลักสิบล่างสูตรนี้จะเป็นสูตรนับเรียงตัวนะคะ เราจะใช้สิบบนบวกสิบล่างบวกสิบครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งเราจะนับเรียงไปเลยนะให้ครบทั้งหมดสามตัว เราจะเริ่มตั้งแต่ งวดที่ออกเก้าหนึ่ง อาจารย์จะเปิดใบตรวจมาที่เก้าหนึ่ง ทำให้ดูนะคะเป็นระยะสั้นๆนะเก้าหนึ่ง นั้นเราก็จะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก สามเก้าสองกับศูนย์หกมาเป็นตัวสูตร อ่า ตัวแรกเลยคือสิบบนเนาะเลขเก้า สิบล่างตัวนี้ออกศูนย์ ศูนย์หกนะเอาศูนย์มาแล้วสิบครั้งที่หนึ่ง สี่คูณสองเป็นแปดแล้วก็หนึ่งคงที่เป็นสิบแปด แปดเก้าศูนย์นับเรียงตัวแล้วออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สำหรับหลักสิบนะ อาจารย์วางไปให้แล้วสองสูตรนะมันจะมีสามสี่เก้าแล้วก็เจ็ดเก้าสามอันนี้แบบคู่คี่อันนี้แบบเลขผสมเหมือนกันกับสองสูตรนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะยิงยาวทะลุไปเลยนะที่เลขเก้า ตัวเดียวนะคะเก้า งั้นงวดนี้เราก็จะได้เลขเก้า ตัวเดียวเก้า ต่อไปเราก็คำนวณงวดที่สอง ทำเหมือนเดิม เปิดใบตรวจมาที่ออกเก้าหนึ่ง สิบบนเลขสี่ สิบล่างเลขเก้า ตัวนี้เนาะเลขเก้ายกมาเลย แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่ง แปดคูณสองเป็นสิบหก แล้วก็หนึ่งคงที่ เก้ากับหนึ่งเป็นสิบ สี่กับหกเป็นสิบ ก็เป็นยี่สิบได้ศูนย์ หนึ่ง สองออกสองหก สองหกแล้วมาดูสองสูตรที่อาจารย์วางไปให้เมื่อวานนี้ก็คือ หกเจ็ดสอง แล้วก็ สองสี่แปด จะชนตัวเดียวนะคะ คือเลขสอง ต่อมานะเราก็มาดู งวดที่สาม งวดที่ออกสองหก สิบบนเลขสองตัวนี้ออกสามสองสี่ สิบล่างก็เอาเลขสองนี้มาแล้วก็สิบครั้งที่หนึ่ง เก้าคูณสองเป็นสิบแปด หนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเป็นสิบสามได้สามสี่ห้าออกห้าศูนย์ สามสี่ห้า อันนี้สี่ห้าศูนย์แล้วก็สาม ห้าเก้าอันนี้ก็จะมีตัวเดียวเลยนะคะ สี่อันนี้ไม่มีห้า สามอันนี้ก็ไม่มี โอเคเลขห้าตัวเดียว ต่อไปนะคะ งวดที่ สี่ สามห้าศูนย์ สิบบนเลขห้า สิบล่างห้า ออกห้าศูนย์ใช่ไหมเอาห้ามาแล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งสองสองเป็นสี่แล้วก็หนึ่งคงที่สิบเป็นสิบสี่เป็นสิบห้าห้าหกเจ็ดออกหกสาม หกสามอันนี้ก็มี ศูนย์หนึ่งหกแล้วก็หกแปดสอง ห้าไม่มีเจ็ดไม่มีมันชนตัวเดียวเลยนะคะก็คือเลขหก เลขหก ต่อมาเนาะ คำนวณงวดที่ห้า งวดที่ออกหกสามมาเป็นตัวสูตรสิบบนหก สิบล่างก็หก สิบครั้งที่หนึ่งศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์แล้วก็หนึ่งคงที่หกสองสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามสามสี่ห้าออกสามหนึ่ง อันนี้ยังมีสอง สาม สี่กับเจ็ด เก้า สามอันนี้หลักเลขคี่นะคะ เหลือเลขห้าก็ไม่มีชนตัวเดียวนะคะเลขสาม ข้างหลังเดี๋ยวลดหน้าจอจะเห็นทั้งหมดเลยเนาะ ต่อมางวดที่หก เปิดใบตรวจมาที่สามหนึ่งก่อน สิบบนเลขห้า สิบล่างก็เลขสาม สิบครั้งที่หนึ่งสามสองเป็นหกแล้วก็หนึ่งคงที่เป็นแปด แปดกับหกเป็นสิบสี่ สี่กับหนึ่งเป็นห้า ห้าหกเจ็ดออกห้าแปดนะยังยังติดมีหลักสิบล่างอยู่เลขห้า ส่วนตรงนี้มี สี่ห้าศูนย์กับสามเก้าห้า สามห้าเก้า หกไม่มีเจ็ดไม่มีเพราะฉะนั้นก็ตัวเดียวนะคะก็คือ ตัวที่ชนทะลุเลยก็คือ เลขห้า หกงวดที่อาจารย์คำนวณมานะแล้วแล้วแต่ติดหลักสิบเนาะเพราะฉะนั้น ก็มีเลขเก้า เลขสอง เลขห้า เลขหกเลขสามแล้วก็เลขห้า นี่ค่ะถึงนี่แหละ ทีนี้เราก็มาคำนวณต่อ งวดนี้เลย เป็นงวดที่เจ็ด ตัวแรกเลยสิบบนเลขสี่ สิบล่างก็เลขห้าตัวนี้ แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งสี่ คูณสองเป็นแปดกับหนึ่งคงที่สี่ห้าเป็นเก้าเป็นสิบเหลือเลขแปดตัวนี้ยกมาเลยแปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์ รอผลเลยจะเดินไหม และอีกสองสูตรนะที่อาจารย์วางไว้ให้ก็คือแนวทางของเลขสองสามแปด เก้ากับศูนย์ไม่มีถ้าศูนย์ตัวนี้มีแต่ศูนย์นี้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันได้ตัวเดียวนะคะคือเลขแปด แปดตัวนี้นะ ชนทะลุเลยนะคะอยู่ตรงนี้ ชอบค่อยนำไปใช้นะ ใครไม่ชอบก็อาจจะไปใช้เลขเลขสี่ก็ได้ เนี่ยเน้นแปดศูนย์สี่เนี่ยเป็นเป็นสูตรระยะยาวท่านผู้ชมมันก็เดินมาหลายงวดแล้วแปดศูนย์สี่ถ้าไม่ชอบเลขแปดก็ต้องเป็นเลขสี่ ถ้าไม่ชอบเลขสี่ก็เลขศูนย์ตัวนี้ยืนที่สูตรนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบเลขแปดก็นำไปใช้นะ ทั้งสามสูตรมีเลขแปดเห็นเลยชัดๆนะ อาจารย์ว่างวดนี้นะเลขที่อาจารย์หมายมั่นปั้นมือน่าจะหาหาลำบากเนาะ หายากอยู่นะคะ ตามนี้ แล้วถ้าอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ ประมาณนี้ เราก็สามารถนำไปเลขแปดตัวนี้ไปจับกับแต้มก็ได้นะ แต้มที่เดินดีระยะยาวๆก็มีนะคะหลายหลายสูตรอยู่ น่าจะขึ้นตั้งแต่เลขห้า สูตรเก่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์น่าจะกลับมาเดินเนาะได้ตัวเดียวกันเลยเลข เลขห้าเหมือนกันอาจารย์จำได้แต้มมันมาตั้งแต่เลขห้าเลย เดี๋ยวแป๊บนะ แต้ม หน่วย มันมีสูตร สูตรแปลกอยู่สูตรหนึ่งซึ่งอาจารย์จะยังไม่ได้วางให้เลยนะ เดี๋ยวจะวันนี้จะสรุปให้ด้วยนะเดี๋ยว เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นเลขห้าแต้มห้า ก็เอาแปดไปจับห้าหกเจ็ดแปดเก้าหรือว่าเอาเฉพาะตัวที่ตัวเราชอบก็ได้นะคะ แปดเป็นไปได้ไหมนะคะท่านผู้ชม บางท่านอาจจะชอบสี่บางท่านก็อาจจะชอบศูนย์ก็ได้ตามตามที่สูตรนี้แล้วกันเนาะ สูตรคู่คี่เนี่ย เพราะเป็นสูตรระยะยาวให้ตามที่สูตรนี้ แต่ถ้าอาจารย์เล็งแบบนี้แล้วมันก็ยังมีตัวชนอยู่นะ ยังมีตัวชนแปดเก้าศูนย์ใช่ไหมแล้วมันก็มีเลขแปดมีเลขแปด ทั้งสามสูตรเลยทะลุมันก็น่าสนใจอยู่เนาะ อ่ะสั้นๆง่ายๆนะคะ เอฟ ซี ตามนี้เลย อาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ